ในบ้านไม้สักหลังงาม ที่ล้อมรอบด้วยสวนดอกไม้ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ชีวิตของกลอยใจดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบจนใครต่อใครต่างก็อิจฉา นางมีสามีรูปหล่อหน้าที่การงานดีอย่างก้องเกียรติ และยังมีราตรี แม่เลี้ยงที่แสนดีคอยดูแลประคับประคองมาตั้งแต่เสียแม่แท้ๆไปตั้งแต่วัยเยาว์ ราตรีไม่ใช่แม่เลี้ยงใจยักษ์เหมือนในนิทาน แต่นางคือผู้หญิงที่อ่อนหวาน กิริยามารยาทเรียบร้อย และเอาอกเอาใจกลอยใจทุกอย่าง กลอยใจจ๊ะ วันนี้แม่ทำแกงส้มดอกแคของโปรดเราไว้ให้ กินเยอะๆนะลูก ดูสิผอมลงไปตั้งเยอะ ราตรีเอ่ยพลางตักกับข้าวใส่จานให้ลูกเลี้ยงด้วยรอยยิ้มละไม กลอยใจยิ้มตอบด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณค่ะแม่ราตรี ถ้าไม่ได้แม่ หนูคงแย่ ก้องเกียรติเขาก็ชมเสมอว่าแม่ทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลกเลย ก้องเกียรติที่นั่งอยู่ข้างๆ หัวเราะเบาๆ พลางกุมมือกลอยใจไว้ จริงครับพี่ราตรี ผมนี่โชคดีจริงๆ ที่ได้มาเป็นเขยบ้านนี้ มีทั้งเมียดี และมีแม่ยายที่สาวและสวยแถมใจดีขนาดนี้ ราตรีขยับยิ้มพราย ดวงตาที่มองสบตากับลูกเขยนั้นวาววับชั่วครู่ ก่อนจะก้มหน้ากินข้าว ชมเกินไปแล้วจากก้องเกียรติ พี่ก็แค่คนแก่คนหนึ่งที่อยากเห็นลูกมีความสุขเท่านั้นแหละ บรรยากาศบนโต๊ะอาหารดูอบอุ่นจนน่าประหลาด ราตรีดูแลตั้งแต่เสื้อผ้าของกลอยใจ ไปจนถึงเรื่องเล็กน้อยอย่างการจัดแจกันดอกไม้ในห้องนอนของสามีภรรยา จนกลอยใจรู้สึกว่า ราตรีคือเทวดาประจำบ้านที่ฟ้าส่งมาให้จริงๆ แต่ทว่าภายใต้หน้ากากแห่งความเมตตานั้น กลิ่นอายความผิดปกติเริ่มโชยมากับลมหนาว กลอยใจเริ่มสังเกตเห็นว่าพักหลังมานี้ก้องเกียรติมักจะเข้าไปหมกตัวอยู่ในห้องทำงานบ่อยขึ้น และที่แปลกไปกว่านั้นคือ ราตรีมักจะหายเข้าไปด้วย โดยอ้างว่าเอาของว่างไปให้ หรือไปช่วยจัดเอกสาร เย็นวันหนึ่ง กลอยใจกลับจากตลาดเร็วกว่ากำหนด นางเดินขึ้นบ้านด้วยฝีเท้าเงียบกริบ เพราะกะจะไปเซอร์ไพรส์ก้องเกียรติ แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้หัวใจนางเต้นผิดจังหวะ ประตูห้องทำงานเปิดแง้มไว้เล็กน้อย แสงไฟสลัวด้านในเผยให้เห็นร่างของก้องเกียรติที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ทำงาน โดยมีราตรียืนอยู่ข้างหลัง มือของแม่เลี้ยงวางอยู่บนไหล่ของลูกเขย แผ่นหลังของทั้งคู่แนบชิดกันจนแทบไม่มีช่องว่าง พี่ราตรี ผมว่าเราควรเบาลงหน่อยนะครับ กลอยใจเขาจะสงสัยเอา เสียงก้องเกียรติกระซิบแผ่วพร่า ราตรีหัวเราะในลำคอพลางก้มลงไปกระซิบข้างหูก้องเกียรติ โถ ลูกกลอยเขาซื่อจะตาย เขาไม่สงสัยแม่เลี้ยงแสนดีอย่างพี่หรอกจ้ะ อีกอย่างเรื่องที่เราคุยกันมันเป็นความลับไม่ใช่หรอ กลอยใจยืนอึ้ง มือที่หิ้วถุงผลไม้สั่นเทาจนแทบหลุดจากมือ นางตัดสินใจผลักประตูเข้าไปทันที ปั้ง ทำอะไรกันอยู่คะ กลอยใจแผดเสียงถามหน้าตาตื่นตระหนก ทั้งคู่สะดุ้งสุดตัว ราตรีรีบชักมือกลับแล้วเปลี่ยนสีหน้าเป็นรอยยิ้มอ่อนโยนทันที ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าว กลอยใจ กลับมาแล้วเหรอลูก มาพอดีเลย แม่กับก้องเกียรติเขากำลังปรึกษาเรื่องใหญ่กันอยู่น่ะ ราตรีเดินเข้าไปหาลูกเลี้ยงพลางจับมือปลอบ เรื่องใหญ่เรื่องอะไรคะแม่ ทำไมต้องกระซิบกระซาบกันขนาดนั้น ก้องเกียรติลุกขึ้นยืนแล้วเดินเข้ามากอดเอวเมีย โถกลอยใจ พี่ขอโทษที่ทำให้ตกใจ คือพี่กับพี่ราตรีกำลังเตรียมกันเรื่องงานวันเกิดเซอร์ไพรส์ของกลอยใจเดือนหน้านะจ๊ะ พี่กะว่าจะสั่งแหวนเพชรวงใหม่ แต่พี่เลือกไม่ถูก เลยเรียกพี่ราตรีมาช่วยดูแบบให้ลับๆ เพราะกลัวกลอยใจจะมาเห็นเข้าก่อน ราตรีรีบเสริมทันที ใช่จ้ะลูก แม่เลยบอกก้องเกียรติว่าให้เอาเงินที่แม่สะสมไว้ไปสมทบด้วย จะได้วงใหญ่ๆ สวยๆ ไงจ๊ะ นี่แม่กะจะเซอร์ไพรส์ลูกจริงๆนะเนี่ย เสียดายจังความลับแตกซะแล้ว คำพูดที่ดูจริงใจและแววตาที่เป็นห่วงเป็นใยของราตรีทำให้กำแพงความระแวงในใจของกลอยใจพังทลายลงทันที จริงหรอคะ หนูขอโทษค่ะที่หนูคิดมากไปเอง หนูเห็นท่าทางแปลกๆ เลยนึกว่า กลอยใจก้มหน้าลงด้วยความรู้สึกผิด ราตรีลูบหัวลูกเลี้ยงเบาๆ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก คนรักกันก็ต้องมีระแวงกันบ้างเป็นธรรมดา แต่จำไว้นะลูก แม่ไม่มีวันทำร้ายลูกสาวที่แม่รักที่สุดได้ลงคอหรอกจ้ะ ก้องเกียรติหัวเราะกลบเกลื่อน นั่นไง พี่บอกแล้วว่าพี่ราตรีเขารักกลอยใจจะตาย ไปเถอะจ้ะ ไปเตรียมข้าวเย็นกันดีกว่า พี่หิวแล้ว กลอยใจเดินตามทั้งสองลงไปชั้นล่างด้วยความรู้สึกโล่งอก แต่นางไม่เห็นสายตาที่ก้องเกียรติลอบมองสบตากับราตรี สายตาที่เต็มไปด้วยตัณหาและความลับที่ซ่อนเร้น ราตรียิ้มกริ่มขยับชุดผ้าลูกไม้ให้เข้าที่ นางยังคงทำหน้าที่แม่เลี้ยงที่แสนดีต่อไป ตราบเท่าที่หน้ากากนี้ยังใช้งานได้ ชีวิตที่ดูอบอุ่นในบ้านหลังใหญ่นี้ จึงยังคงดำเนินต่อไป ท่ามกลางม่านหมอกแห่งการหลอกลวง ที่กลอยใจไม่มีวันรู้เลยว่า คนที่นางเรียกว่าแม่ และคนที่นางเรียกว่าผัวกำลังร่วมกันขุดหลุมฝังศพความไว้ใจของนางอย่างเยือกเย็นที่สุดในโลก
หลังจากเหตุการณ์ในห้องทำงานวันนั้น แม้กลอยใจจะพยายามสลัดความระแวงออกไปเพียงใด แต่ความจริงมักจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ รอยร้าวเล็กๆ เริ่มปริแตก เมื่อพฤติกรรมของคนในบ้านเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ช่วงนี้งานที่บริษัทเยอะจังเลยกลอยใจ พี่อาจจะต้องไปค้างที่ระยองสัก2-3 วันนะจ๊ะ ก้องเกียรติเอ่ยขณะเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าด้วยท่าทางรีบร้อน กลอยใจมองสามีด้วยสายตาเศร้าๆ ไปอีกแล้วเหรอคะพี่ก้อง เดือนนี้ไปรอบที่3แล้วนะ ก้องเกียรติไม่ได้สบตาเมีย แต่กลับเดินไปหยิบกุญแจรถ ก็นายเขาเร่งมานี่จ๊ะ เพื่ออนาคตของเราทั้งนั้นแหละ ในจังหวะเดียวกัน ราตรีที่ยืนถือถ้วยรังนกเข้ามาก็รีบเสริมขึ้นมาทันที ใช่จ้ะลูกกลอย ก้องเขาทำงานหนักเพื่อลูกนะ อย่าไปงอนเขาเลย เดี๋ยวแม่จะไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าสัก3-4 วันเหมือนกัน จะได้สวดมนต์เผื่อให้ลูกกับก้องรักกันนานๆไงจ๊ะ กลอยใจมองแม่เลี้ยงด้วยความกตัญญู ขอบคุณค่ะแม่ราตรี หนูขอโทษที่เอาแต่ใจค่ะ แต่ทว่าความบังเอิญมันไม่มีอยู่จริง วันต่อมากลอยใจต้องใช้รถคันเล็กที่ก้องเกียรติจอดทิ้งไว้ นางเอื้อมมือไปปรับเบาะ แล้วก็ต้องชะงักเมื่อเจอเข็มกลัดมุกติดเสื้อร่วงอยู่ใต้พรม ซึ่งมันเป็นของรักของหวงที่ราตรีใส่เป็นประจำ เข็มกลัดแม่มาอยู่ในรถพี่ก้องได้ยังไง กลอยใจพึมพำ ใจเริ่มสั่นระรัว ไม่พอนางยังได้กลิ่นน้ำหอมกุหลาบมอนเข้มข้นที่เบาะหลัง กลิ่นเดียวกับที่ราตรีใช้ประพรมตัวทุกวัน กลิ่นที่นางจำได้ขึ้นใจ เพราะเป็นคนซื้อให้แม่เลี้ยงเองกับมือ ความสงสัยเริ่มก่อตัวเป็นพายุ นางตัดสินใจจ้างแท็กซี่ แอบสะกดรอยตามรถกระบะคันใหม่ที่ก้องเกียรติอ้างว่าขับไปทำงาน จนกระทั่งรถคันนั้นเลี้ยวเข้าไปในคอนโดหรูย่านชานเมือง กลอยใจเดินตามขึ้นไปเงียบๆ หัวใจนางแทบจะทะลุออกมานอกอก เมื่อเห็นก้องเกียรติกดรหัสผ่านเข้าห้องห้องหนึ่งอย่างคุ้นเคย นางรอจนเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง จึงตัดสินใจแอบย่องตามเข้าไป เพราะประตูไม่ได้ล็อกสนิท ภาพที่เห็นผ่านรอยแยกของห้องนอน มันยิ่งกว่ามีดนับพันเล่ม กรีดลงบนหัวใจ ราตรีนั่งอยู่บนเตียงกว้าง ในชุดนอนสายเดี่ยวสีแดงบางเบา ที่เน้นส่วนเว้า ส่วนโค้ง ผิวพรรณของหญิงรุ่นแม่ยังดูเต่งตึง และเย้ายวน มาจากก้องเกียรติ พี่รอตั้งนาน นึกว่าจะมาไม่ทันใจพี่ซะแล้ว ราตรีจีบปากจีบคอเรียกผัวลูกเลี้ยงด้วยน้ำเสียงกระเส่า ก้องเกียรติโผล่เข้ากอดราตรีจากทางด้านหลัง พลางซุกหน้ากับลำคอขาวผ่อง โถพี่ราตรี ผมก็ต้องรอให้อีกกลอยมันเขอก่อนสิครับ กว่าจะหลอกมันได้แต่ละทีแทบแย่ พี่หอมไปทั้งตัวแบบนี้ ใครจะอดใจไหว ราตรีหัวเราะร่วน พลางหันมาจูบก้องเกียรติอย่างเร่าร้อน หอมก็กินซะสิจ๊ะ กลอยมันเด็กน้อยจะไปรู้อะไร รสชาติมันไม่ถึงอกถึงใจเท่าพี่หรอก จริงไหมจ๊ะก้อง ก้องเกียรติอุ้มราตรีขึ้นมานั่งบนตัก จริงครับพี่ ผมละเบื่อมันจะตายอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่พระสมบัติที่พ่อมันทิ้งไว้ให้ ผมไม่ทนอยู่อย่างนี้หรอก กลอยใจที่ยืนแอบดูอยู่หลังประตู มือไม้สั่นเทาจนเกือบจะกรีดร้องออกมา นางอยากจะผลักประตูเข้าไปตบหน้าผู้หญิงที่นางเรียกว่าแม่ และถ่มน้ำลายใส่หน้าผู้ชายที่นางเรียกสามี อีเลว อีชาติชั่ว กลอยใจกัดริมฝีปากตัวเองจนห่อเลือดเพื่อสะกดเสียงสะอื้น นางหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดโหมดวิดีโอ มือที่สั่นระริกพยายามจับภาพการพลอดรักอันโสมมของคนทั้งคู่ไว้ให้ชัดที่สุด กินให้พอนะพี่ก้อง คืนนี้พี่ราตรีจัดเต็มให้แน่นอน เสียงราตรีกระซิบปนเสียงหอบหายใจ
กลอยใจยืนมองภาพบาดตาด้วยแววตาที่เปลี่ยนจากความเสียใจกลายเป็นความเย็นชาและเคียดแค้น นางปิดโทรศัพท์แล้วค่อยๆ ถอยห่างออกมาจากนรกขุมนั้นเงียบๆ แม่ที่แสนดี ผัวที่ซื่อสัตย์ที่แท้มันก็แค่หน้ากาก กลอยใจพึมพำขณะเดินลงจากคอนโดท่ามกลางแสงไฟสลัว น้ำตาที่ไหลอาบแก้มถูกปาดทิ้งอย่างแรง นางพอกันทีกับความใจอ่อนและความกตัญญูที่กินไม่ได้ รอยร้าวในเงามืดวันนี้ มันได้พังทลายวิมานของนางลงสิ้นซากแล้ว และนางสาบานกับตัวเองว่า คนที่ทำลายชีวิตนางอย่างเลือดเย็นแบบนี้ จะต้องได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดกว่านางร้อยเท่าพันเท่า ปิดฉากความไว้ใจที่โง่เขลาในคืนที่มืดมิดที่สุด พร้อมกับการเริ่มต้นแผนการล้างแค้น ที่จะเอาคืนให้สาสมกับทุกหยดน้ำตาที่เสียไปนั่นเอง
หลังจากความลับที่คอนโดถูกเปิดเผยด้วยตาตัวเอง กลอยใจก็ไม่ได้โวยวายให้น้ำตาเสียเปล่า แต่นางกลับกลายเป็นคนที่นิ่งเงียบจนน่ากลัว นางตัดสินใจซื้อกล้องวงจรปิดขนาดจิ๋วมาแอบติดไว้ในห้องนอนของตัวเองตรงมุมอับสายตาที่ไม่มีใครสังเกต ในเมื่ออยากได้กันนัก ข้าก็จะดูให้เต็มตาว่าพวกมึงจะเลวไปได้ถึงไหน กลอยใจพึมพำกับตัวเองขณะลองเปิดดูภาพผ่านมือถือ 2 วันต่อมา นางแซงทำเป็นเก็บกระเป๋าบอกก้องเกียรติและราตรีว่าจะไปเยี่ยมป้าที่ต่างจังหวัดสัก2 คืน เดินทางปลอดภัยนะลูกกลอย เดี๋ยวแม่จะดูแลทางนี้ให้เอง ไม่ต้องเป็นห่วงก้องเขานะ ราตรีบอกด้วยใบหน้าที่เปื้อนเยิ้มแสนดีเหมือนเดิม ก้องเกียรติเองก็รีบเข้ามาหอมแก้ม รีบไปรีบกลับนะจ๊ะเมียจ๋า พี่คงเหงาแย่เลยถ้าไม่มีกลอยใจอยู่บ้าน กลอยใจฝืนยิ้มตอบทั้งที่ใจสั่นด้วยความขยะแขยง ค่ะพี่ก้อง ฝากแม่ราตรีดูแลพี่ก้องด้วยนะจ๊ะ พอคล้อยหลังรถของกลอยใจที่ขับออกไปเพียงชั่วโมงเดียว นางก็จอดรถแอบดูภาพในมือถือที่ปั๊มน้ำมันห่างไปไม่ไกล ภาพในหน้าจอคือราตรีที่เดินนวยนาดเข้ามาในห้องนอนของนางในชุดที่กึ่งเปลือย ก้องเกียรติพุ่งเข้าหากันทันทีบนเตียงนอนที่นางใช้หลับนอนอยู่ทุกคืน เสียงครางและคำพูดพลอดรักโสมมดังผ่านลำโพงมือถือ เตียงของอีกลอยนี่มันนุ่มดีนะพี่ราตรี นุ่มเหมือนตัวพี่เลย ก้องเกียรติพูดเสียงกระเสา ราตรีหัวเราะเสียงแหลม ก็นุ่มกว่าเมียแกก็แล้วกัน รายนั้นเหมือนขอนไม้ นิ่งเป็นใบ้ พี่ละสงสารแกจริงๆ ที่ต้องทนอยู่กับของจืดๆแบบนั้น กลอยใจกำมือถือแน่นจนสั่นไปทั้งตัว น้ำตาที่เคยไหลบัดนี้มันแห้งเหือดไป เหลือแต่ไฟแค้นที่สุมอก นางตัดสินใจวนรถกลับมาที่บ้านในเย็นวันนั้นทันทีที่ก้องเกียรติออกไปทำงานกะดึก ราตรีนั่งจิบน้ำชาอยู่ที่ศาลาในสวนท่าทางสบายใจ
อ้าว กลอยใจ ทำไมกลับมาเร็วนักล่ะลูก ไหนว่าไปค้างบ้านป้าไงจ๊ะ ราตรีถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเหมือนแม่พระ กลอยใจเดินเข้าไปหาด้วยฝีเท้าหนักแน่น หนูเรียบกลับมาดูของดีค่ะแม่ราตรี ดูว่าแม่ดูแลสามีหนูถึงใจแค่ไหน ราตรีชะงักไปครู่หนึ่งแต่ยังรักษาหน้ากากไว้ได้ พูดอะไรน่ะลูก แม่ไม่เข้าใจ สงสัยจะเดินทางเหนื่อยจนเบลอไปแล้ว กลอยใจโยนโทรศัพท์มือถือลงบนโต๊ะน้ำชา ภาพวิดีโอที่กำลังฉายฉากกามารมณ์บนเตียงนอนทำให้ราตรีหน้าถอดสีไปวูบหนึ่ง ก่อนที่นางจะค่อยๆ ขยับยิ้มเย็นชา แล้ววางถ้วยน้ำชาลงอย่างช้าๆ ในเมื่อรู้แล้วก็ดี จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแกล้งทำเป็นแม่ลูกรักกันให้เหนื่อย ราตรีเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นแข็งกร้าวและจิกกัดทันที แม่ยอมรับเหรอ แม่ทำแบบนี้กับหนูได้ยังไง หนูรักแม่เหมือนแม่แท้ๆนะ กลอยใจแผดเสียงถามทั้งน้ำตา ราตรีหัวเราะเยาะ แม่แท้ๆเหรอ อย่ามาตลกหน่อยเลยอีกลอยใจ ฉันก็แค่ใช้ลูกเป็นสะพานมาเอาสมบัติพ่อแกเท่านั้นแหละ ส่วนก้องเกียรติเขาก็แค่ผู้ชายที่หิวกระหาย และฉันก็ตอบโจทย์เขาได้ดีกว่าแกเยอะ กลอยใจสั่นไปทั้งตัว แม่มันนางกากี แอบกินกับลูกเขยลับหลังฉัน ราตรีลุกขึ้นเดินมาประจันหน้าพลางเชิดข่างขึ้น กากีแล้วไง อย่างน้อยก้องเกียรติเขาก็ไม่เคยเบื่อฉันเหมือนที่เบื่อแก แกมันจืดชืดเหมือนน้ำล้างจาน ผอมแห้งแรงน้อย ไม่มีเสน่ห์อะไรสักอย่าง ผู้ชายที่ไหนเขาจะอยากนอนด้วยตลอดไปละจ๊ะ ราตรียื่นหน้าเข้าไปใกล้แล้วกระซิบ รู้ไหม ตอนที่เขาอยู่บนเตียงกับฉัน เขาบอกว่าเขานึกภาพหน้าฉันแทนหน้าแกทุกครั้ง เพราะเขารำคาญความจืดชืดของแกเต็มที กลอยใจกัดฟันกรอด อีเลว ฉันจะบอกพี่ก้องว่าฉันเห็นหมดแล้ว ฉันจะไล่แม่หน้าด้านอย่างแม่ไปจากที่นี่ ราตรียิ้มกว้างอย่างผู้ชนะ เอาสิ บอกเลยจ้ะ แล้วดูนะว่าก้องเขาจะเลือกแกหรือเลือกฉัน พยานหลักฐานในมือถือแกนะหรอ ก้องเขาจะบอกว่าฉันถูกแกใส่ร้าย หรือไม่เขาก็จะเลือกอยู่ข้างฉันที่ให้ความสุขเขาได้มากกว่าแกอยู่ดี แกมันแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้วอีลูกเหลียงโง่ๆกลอยใจมองใบหน้าที่แสนจะตอแหลของราตรีด้วยความเครียดแค้น แม่คิดว่าแม่ชนะหรอ ได้ ในเมื่อความหวังดีและความกตัญญูของฉันมันไม่มีค่า ฉันก็จะทำให้แม่เห็นว่า คนจืดชืดอย่างฉัน เวลาจะทำลายคนเนี่ยมันจะแสบซวงแค่ไหน ราตรีเบ๊ปาก ก็ลองดูสิจ๊ะ ดูสิว่าระหว่างกุหลาบอาบพิษอย่างฉัน กับยอดหญ้ากากๆอย่างแก ใครมันจะพังก่อนกัน ราตรีเดินสะบัดก้นกลับไปบ้าน ทิ้งให้กลอยใจยืนอยู่กลางสวนด้วยใจที่แตกสลายเป็นสิ่งเสี่ยง แต่ท่ามกลางซากปรักหักพังของความเชื่อใจนั้น กลอยใจกลับพบความเยือกเย็นอย่างประหลาดอย่าง นางปาดน้ำตาทิ้งเป็นครั้งสุดท้าย อยากได้กามารมณ์นักใช่ไหม ได้ ฉันจะจัดงานเรื่อนเริงให้พวกมึงทั้งสองคนได้จำไปจนวันตาย กลิ่นอายความอบอุ่นในบ้านหลังนี้มอดไหม้ไปหมดสิ้น เหลือเพียงความอาฆาตที่พร้อมจะระเบิดออกมาเป็นแผนการที่เลือดเย็นที่สุด เพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงที่ถูกเหยียบย่ำนั่นเอง
พายุฝนที่โหมกระหน่ำในใจของกลอยใจ ถูกสะกดไว้ภายใต้ท่าทางที่เงียบสงบจนน่าขนลุก นางไม่ได้ฟูมฟายเดินไปตบตีราตรี หรือด่าทอก้องเกียรติให้เสียแรงเปล่า แต่นางเริ่มเดินหมากเงียบๆเพื่อยึดทุกอย่างคืนมา ในเมื่อพวกมึงเห็นกูเป็นคนโง่ กูก็จะเป็นคนโง่ที่ฉลาดที่สุดให้ดู กลอยใจคิดพลางถือปึกเอกสารเดินเข้าไปหาก้องเกียรติในห้องทำงานตอนค่ำวันหนึ่ง พี่ก้องคะ พอดีหนูอยากจะขยับขยายทำธุรกิจน้ำพริกส่งออกนะคะ พี่ก้องช่วยเซ็นเอกสารมอบอำนาจบริหารจัดการที่ดินกับบัญชีเงินฝากให้หนูหน่อยได้ไหมคะ หนูจะได้ดำเนินเรื่องที่ธนาคารได้สะดวก กลอยใจออดอ้อนด้วยน้ำเสียงนิ่มนวลเหมือนเก่า ก้องเกียรติที่เพิ่งแอบไปหาความสุขกับราตรีมาจนอิ่มเอมใจ ไม่ได้เอะใจเลยสักนิด ได้สิจ้ากลอยใจ เรื่องแค่นี้เอง พี่ไว้ใจกลอยใจอยู่แล้ว ก้องเกียรติเซ็นชื่อลงในเอกสารปึกใหญ่ โดยไม่ได้อ่านรายละเอียดเลยว่า มันคือการโอนคืนทรัพย์สินทั้งหมด ที่เขาเคยหลอกล่อให้กลอยใจใส่ชื่อเขาเป็นเจ้าของร่วม กลับมาเป็นของกลอยใจเพียงผู้เดียว ราตรีที่เดินเข้ามาเห็นก็ยิ้มเยาะในใจ โง่จริงๆ อีลูกเลี้ยงคนนี้ นึกว่าจะมาไม้ไหน ที่แท้ก็ยังมาประเคนอำนาจให้ผัวอยู่ดี ราตรีแซงเอ่ยสมทบ ดีแล้วจะก้อง ช่วยลูกกลอยเขาหน่อย แม่เห็นลูกตั้งใจแบบนี้แม่ก็เบาใจ กลอยใจยิ้มตอบด้วยแววตาที่เย็นเยียบ ขอบคุณค่ะแม่ราตรี ขอบคุณพี่ก้องด้วยนะคะ หนูสัญญาว่าธุรกิจนี้จะดังไปทั้งจังหวัดเลยค่ะ กลอยใจเตรียมงานทำบุญบ้านครั้งใหญ่อย่างอลังการ นางเชิญทั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เพื่อนฝูง และนักธุรกิจชื่อดังมาเพียบ แม่ราตรีคะ วันนี้แม่สวยมากเลยนะคะ ใส่ชุดสีทองนี่เด่นกว่าใครในงานเลยค่ะ กลอยใจทักทายแม่เลี้ยงที่แต่งตัวจัดเต็มหวังจะอวดบารมี ราตรีเชิดหน้าอย่างภูมิใจ แน่นอนจ้ะ งานใหญ่แบบนี้แม่จะให้น้อยหน้าคนอื่นได้ยังไง ก้องเกียรติเองก็เดินยืดอกรับแขกอย่างภาคภูมิ พี่ก้องขา เดี๋ยวช่วงท้ายงาน หนูมีวิดีโอประมวลภาพความซึ้งใจของเราสามคน พี่ แม่ และหนู ตั้งแต่หนูเด็กๆจนถึงตอนนี้ เป็นการขอบคุณที่ทุกคนรักหนูมาตลอด พี่ช่วยขึ้นไปกล่าวอะไรบนเวทีหน่อยนะคะ ก้องเกียรติรับคำอย่างกระตือรือร้น ได้สิจ้าเมียรัก พี่จะพูดให้ซึ้งจนน้ำตาไหลเลย เมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญ แขกเหรื่อกว่า100คนยืนรวมตัวกันหน้าจอโปรเจคเตอร์ขนาดยักษ์กลางลานบ้าน ก้องเกียรติยืนถือไมโครโฟนยิ้มกริ่ม
ผมขอบคุณทุกท่านที่มานะครับ และขอบคุณน้องกลอยใจเมียรัก รวมถึงคุณแม่ราตรีที่ดูแลเรามาอย่างดี ความรักความอบอุ่นในบ้านหลังนี้คือที่สุดของผมครับ เชิญชมภาพประทับใจได้เลยครับ ไฟในงานดับลง ทุกสายตาจ้องไปที่หน้าจอ ภาพเปิดมาด้วยรูปกลอยใจตอนเด็กคู่กับราตรี ดูซึ้งกินใจ แต่เพียงไม่กี่วินาที ภาพก็ตัดสลับไปเป็นคลิปวิดีโอสเตอริโอที่ชัดทั้งภาพและเสียง มันคือภาพก้องเกียรติกับราตรีกำลังเริงสวาทกันบนเตียงนอนของกลอยใจ เสียงครางกระเสาและคำพูดดูถูกกลอยใจที่ว่า จืดชืดเหมือนขอนไม้ ดังลั่นผ่านลำโพงที่กลอยใจจ้างมาอย่างดี เฮ้ย นั่นมันอะไรนะ่ะ แขกในงานพึมพำก่อนจะเป็นเสียงอื้ออึง ราตรีหน้าซีดจนเป็นไก่ต้ม ปิด ปิดเดี๋ยวนี้นะอีกลอยใจ มึงทำอะไรของมึง ราตรีกรีดร้องจะพุ่งไปที่เครื่องควบคุม แต่บ่าวไพร่ที่กลอยใจซื้อใจไว้ต่างยืนขวาง พี่ก้องขาเซอร์ไพรส์ไหมคะ ธุรกิจน้ำพริกที่หนูบอกไงคะ น้ำพริกแม่เลี้ยง รสชาติเด็ดเผ็ดแสบซวงไหมคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กลอยใจเดินขึ้นบนเวทีด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มอาฆาต ก้องเกียรติมือสั่นจนไมโครโฟนร่วงลงพื้น กลอยใจ พี่ พี่อธิบายได้ กลอยใจคว้าไมค์มาถือเอง ไม่ต้องอธิบายหรอกค่ะพี่ก้อง ภาพมันชัดขนาดนี้ ท่านผู้ว่าคะ คุณหญิงคะ ดูให้เต็มตานะคะ นี่คือคนดีที่พวกท่านนับถือ นี่คือแม่เลี้ยงที่ดูแลหนูมาตั้งแต่เด็ก แอบกินกับลูกเขยบนเตียงของหนู จิตใจพวกมึงทำด้วยอะไร ราตรีพยายามจะวิ่งหนีแต่ถูกคุณหญิงคนหนึ่งที่รู้จักแม่แท้ของกลอยใจขวางไว้แล้วถ่มน้ำลายใส่หน้า นางกากี หน้าด้านไม่มีที่เปรียบ กินได้กระทั่งผัวลูกเลี้ยง เสียงสาปแช่งระงมไปทั้งงาน แขกบางคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไลฟ์สดจนเป็นไวรัลไปทั่วจังหวัด ก้องเกียรติพยายามจะเข้ามากระชากตัวกลอยใจ มึงอีตัวแสบ มึงหลอกให้กูเซ็นเอกสารใช่ไหม กลอยใจสะบัดหน้าใส่ ใช่ และที่ดินตรงที่มึงยืนอยู่ บ้านหลังนี้ บัญชีทุกเล่ม ตอนนี้ชื่อมึงไม่เหลือแล้วก้องเกียรติ มึงมันก็แค่หมาวัดที่กูชุบเลี้ยงไว้ ส่วนแม่ราตรี ขอบคุณนะคะที่สอนให้หนูรู้ว่า กุหลาบซ่อนหนามมันเจ็บแค่ไหน แต่เสียใจด้วยนะ วันนี้หนูถอนรากถอนโคนพวกมึงหมดแล้ว ราตรีทรุดลงสะอึกหายท่ามกลางสายตาเหยียดหยามของคนทั้งจังหวัด ความภูมิใจที่นางเคยเชิดหน้าชูตาบัดนี้พังยับเยิน แทบแทรกแผ่นดินหนี วิมานหลวงที่ทั้งสองร่วมกันสร้าง ถูกเผาผลาญด้วยความจริงที่กลอยใจเอามาแฉกลางแดดแจ้งอย่างเลือดเย็นที่สุด ปิดฉากความลับอันโสมม ด้วยความอัปยศที่ไม่มีวันลบเลยไปจากใจของพวกมันได้เลย
วิมานที่เคยสวยหรูพังทลายกลายเป็นเถ้าถ่านเพียงแค่ชั่วข้ามคืน หลังจากงานทำบุญบ้านอาบเลือดครั้งนั้น ข่าวความคาวของก้องเกียรติและราตรี ก็แพร่กระจายไปเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง
ก้องเกียรติถูกไล่ออกจากบริษัททันที เพราะเสื่อมเสียเกียรติอย่างรุนแรง ส่วนราตรีจากที่เคยเชิดหน้าชูตาในสังคมว่าเป็นคุณนายใจบุญ บัดนี้กลับถูกคนในตลาดรุมถมน้ำลายใส่ และตราหน้าว่าเป็นนางกากีไร้ยางอาย มึงดูสินั่น อีแม่เลี้ยงกินผัวลูก หน้าด้านจริง ๆ เดินยังกล้าเชิดหน้าอยู่อีกเหรอ เสียงซุบซิบนินทาดังระงมทุกที่ที่นางก้าวผ่าน ทั้งคู่ไม่มีทางเลือก นอกจากหอบเสื้อผ้าเพียงไม่กี่ชุด หนีไปเช่าห้องแถวซอมซ่อท้ายเมืองอยู่ด้วยกัน ความรักที่เคยอ้างว่าหวือหวาและถึงใจ บัดนี้กลับกลายเป็นยาพิษที่ทำลายชีวิตพวกเขาทั้งคู่ เพราะมึงนั่นแหละอีราตรี ถ้ามึงไม่มายั่วกู กูคงไม่ตกอับแบบนี้ ก้องเกียรติตวาดลั่น พลางขว้างขวดเหล้าลงพื้นห้องเช่าที่เหม็นอับ ราตรีที่บัดนี้ซูบผอม และไม่ได้แต่งหน้าทาปาก ดูแก่ลงไปหลายปี สวนกลับทันที อ๋อ มึงมันเลวเองมากกว่าไอ้ก้อง มึงมันมักง่าย พอสมบัติเขาหายไป มึงก็มาลงที่กู มึงจำไม่ได้เหรอ ตอนที่มึงอ้อนวอนขอเอาปูบนเตียงลูกน่ะ มึงมันก็ไอชาติหมาเหมือนกันแหละ ทั้งคู่ตบตีทะเลาะกันทุกวัน เพราะความอดอยาก เงินที่เคยมีใช้ไม่ขาดมือ ถูกกลอยใจยึดคืนไปหมดสิ้น ก้องเกียรติกลายเป็นคนขี้เหล้า ส่วนราตรีต้องไปรับจ้างล้างจานแลกข้าวไปวันๆ ทางด้านกลอยใจ นางใช้เวลาหลายเดือนในการจัดการเอกสารหย่า และสะสางทรัพย์สินให้เรียบร้อย บัดนี้นางไม่ได้เป็นผู้หญิงอ่อนแอที่ยอมคนอีกต่อไป แววตาที่เคยใสซื่อ เปลี่ยนเป็นความสุขุมและเด็ดเดี่ยว พี่พิมพา เตรียมรถให้ฉันหน่อย ฉันจะเข้าไปดูที่ปางไม้เป็นวันสุดท้าย ก่อนจะย้ายไปอยู่เชียงใหม่ กลอยใจบอกบ่าวในบ้าน ขณะที่นางกำลังจะก้าวขึ้นรถ ร่างโซซัดโซเซของหญิงสาวใหญ่คนหนึ่ง ก็วิ่งเข้ามาขวางรถไว้ สภาพของนางดูไม่ได้เลย ผมเผ้ากระเซิง เสื้อผ้าเก่ามอมแมม และที่สำคัญคือกลิ่นตัวที่เหม็นอับจนน่าสะอิดสะเอียน กลอยใจ ลูกกลอยใจ ช่วยแม่ด้วย ราตรีร้องเรียกน้ำตานองหน้า พลางจะเข้าไปเกาะขากลอยใจ แต่ถูกบ่าวไพร่กันไว้ อย่ามาแตะตัวฉัน แม่ที่ฉันเคยรู้จักตายไปตั้งแต่วันที่ฉันเห็นคลิปนั่นแล้ว กลอยใจพูดเสียงเย็นชา พลางมองผ่านหน้ากากที่แตกสลายของราตรี ราตรีทรุดลงกราบ แม่ขอโทษ แม่ผิดไปแล้ว ตอนนี้แม่ไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อข้าวกิน ไอ้ก้องมันก็ซ้อมแม่ทุกวัน มันแย่งเงินที่แม่หามาได้ไปซื้อเหล้าหมด กลอยใจจ๊ะ เห็นแก่ที่แม่เลี้ยงลูกมาตั้งแต่เล็กๆเถอะนะ ให้เงินแม่สักก้อนเถอะ แม่จะหนีไปให้ไกลจากที่นี่ กลอยใจแค้นหัวเราะ เห็นแก่ที่เลี้ยงมางั้นเหรอ แม่เลี้ยงหนูมาเพื่อหวังสมบัติแม่หนู และแม่ก็จบด้วยการนอนกับผัวหนูเนี่ยนะ ช่างเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน กลอยใจหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมา แล้วหยิบธนบัตรใบละ20 บาทเพียงไม่กี่ใบ โยนลงบนพื้นต่อหน้าราตรี นี่ เอาไปซะ นี่คือค่าจ้างที่มึงดูแลกูมาตลอดหลายปี ถือว่ากูใช้หนี้บุญคุณจอมปลอมนั่นให้หมดในวันนี้ ราตรีมองเงินไม่กี่สิบบาทด้วยสายตาที่เจ็บปวด แค่20 บาทหรอกลอยใจ ทำไมลูกใจดำแบบนี้ กลอยใจก้มลงไปมองหน้าราตรีใกล้ๆ20 บาทเนี่ย มันยังมากกว่าค่าตัวมึงที่ไปนอนกับผัวชาวบ้านซะอีกนะราตรี และจากนี้ไปเราขาดกัน อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีก ไม่ว่ามึงจะตายข้างถนน หรือถูกไอ้ก้องตีจนตาย กูก็จะไม่มาเผาผีมึงเด็ดขาด กลอยใจลุกขึ้นยืน แล้วเดินขึ้นรถโดยไม่หันกลับไปมองเสียงร้องไห้คร่ำครวญของราตรีอีกเลย ไอ้ก้องที่แอบยืนดูอยู่มุมเสา เห็นว่าราตรีขอเงินไม่สำเร็จ ก็ปรี่เข้ามาฉุดกระชากลากถูราตรีกลับห้องเช่า อีแก่ไร้ประโยชน์ มึงไปขอเงินลูกมึงยังไม่ได้ แล้วกูจะเอาเงินที่ไหนกินเหล้า เสียงตบฉาดใหญ่ดังตามมาพร้อมเสียงร้องโหยหวนของราตรีที่ดังสะท้อนอยู่ในซอยแคบนั้น กลอยใจนั่งอยู่ในรถที่เคลื่อนตัวออกไปช้าๆ นางมองออกไปนอกหน้าต่าง น้ำตาไหลออกมาหยดหนึ่ง ไม่ใช่เพราะความเสียใจที่เสียสามีหรือเสียแม่เลี้ยง แต่เป็นน้ำตาแห่งการไว้อาลัยให้กับเด็กสาวที่เคยเชื่อมั่นในความดีคนเดิมที่ตายไปแล้ว จบสิ้นกันที นางพึมพำกับตัวเอง ความแค้นที่เคยสุมอก บัดนี้มอดดับลงเหลือเพียงความว่างเปล่า บทเรียนราคาแพงครั้งนี้แลกมาด้วยหัวใจที่แหลกสลาย แต่มันก็นำมาซึ่งอิสรภาพที่แท้จริง กลอยใจตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างจังหวัด ทิ้งอดีตที่โสมมไว้เบื้องหลัง ปล่อยให้คนชั่วสองคนจมอยู่กับนรกที่พวกมันสร้างขึ้นเองชั่วนิรันดร์ ปิดฉากตำนานกุหลาบซ่อนหนาม ที่หนามนั้นไม่ได้ทิ่มแทงแค่คนอื่น แต่สุดท้ายมันย้อนกลับมาทิ่มแทงหัวใจของคนที่ถือมันไว้จนถึงแก่ความพินาศในที่สุด